สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ JACKK TO BUILD กันอีกเช่นเคย และคลิปนี้เราได้เดินทางมาถึง Tall Tale ที่ 8 กันแล้วนะทุกคน ซึ่ง Tall Tale นี้เป็น Tall Tale รองสุดท้าย ภายในคลิปนั้นจะเป็นยังไง จะยากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลยครับผม อันดับแรกเราจะต้องเริ่มรับ quest โดยจะต้องเดินทางไปที่ Daggertooth Outpost นะครับ หลังจากที่เรามาถึง Outpost แล้วให้เราเดินไปที่คนขายอุปกรณ์หรือ skin เรือทั่วไปนะครับ แล้วสังเกตทางด้านขวามือของเรานะครับ ซึ่งจะมีหนังสือ Tall Tale ที่ 8 ซึ่งมีชื่อว่า Revenge of the Morning Star หลังจากที่เราเริ่มรับ
Just a musty old wreck full of rotting scraps
quest แล้ว และคุยกับ NPC เสร็จเราก็จะได้หนังสือมา
and broken promises.
1 เล่มนะครับ ให้เราสังเกตที่หน้า 1 โดยในหน้า 1 นั้นจะแปลความหมายได้ว่า ถ้าคุณกำลังอ่านนี่อยู่ คุณได้พบกับ Morning Star หรือซากศพของเธอ ถูกเกยตื้นอยู่ที่ Boulder Cay ให้เราทำการเดินทางไปที่ Boulder Cay เพื่อไปหากล่องสมบัติที่อยู่ เพื่อไปหาบันทึกที่อยู่เรือจมและกล่องสมบัติ หลังจากที่เราถึง Boulder Cay แล้วให้เรามองไปทางทิศ SE นะครับ แล้วก็พยายามหาซากเรือที่ถูกจมลงไปใต้ทะเล โดยในซากเรือนั้นจะสุ่มเกิดบันทึกทั้ง 3 บันทึกนะครับ โดยผู้เล่นจะต้องเก็บบันทึกให้ครบทั้งหมด ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปก็ quest จะไม่สามารถดำเนินต่อได้ครับ หลังจากที่เราได้บันทึกทั้งหมดแล้ว ให้เราทำการหาชุดของกัปตันนะครับ ซึ่งชุดนั้นจะอยู่ในกล่องสมบัติที่อยู่บน Boulder Cay นั่นเอง ให้ลองเดินไปทางทิศ W แล้วก็โดยรอบๆจะมีต้นมะพร้าวแล้วก็กล่องลังอยู่นั่นเองครับ ให้ขุดเพื่อหากล่องสมบัติตรงระหว่างนั้น เราก็จะได้กล่องสมบัติแล้วข้างในก็จะเป็นชุดของกัปตันเรือนะครับ หลังจากที่เราได้ชุดแล้ว เราจำเป็นจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมโดยเราจะต้องเดินทางไปที่ Century Outpost นะครับ ก่อนหน้านั้นที่เราจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เราจะต้องทำการสวมชุดเครื่องแบบที่เขาให้มาที่เราเจอในกล่องสมบัตินะครับ เราจะต้องใส่ให้ครบเซต โดยสามารถใส่ได้ตามที่ผมใส่ได้เลยครับ ส่วนตัวผู้หญิงก็จะสามารถใส่ชุดเดรสได้ หรือผู้ชายจะใส่ก็ได้ครับ ไม่ติดเหมือนกัน หลังจากที่เราใส่ชุดเรียบร้อยแล้วให้เราเดินทางไปที่บาร์นะครับ เพื่อพบกับเทรซี่ซึ่งเราจะต้องถามข้อมูลกับเธอนะครับ โดยเราจะต้องสวมชุดนี้ไปถามเขาด้วย และใจความสำคัญได้ว่าเธอจะบอกสถานที่อยู่ของหัวกะโหลกเกรมอโลนะครับ โดยสถานที่อยู่นั้นก็คือ Cannon Cove และหลังจากนั้นเราจะต้องตามหาอัญมณีอีกอันหนึ่ง โดยเราจะต้องไปถาม ที่ร้านค้าที่ทำการขายของพวกกล้องส่องทางไกลแล้วก็พลั่วกรต่างๆนะครับ ให้เราเข้าไปที่นั่น ซึ่งคนที่จะรู้อันที่อยู่ของเจสปาได้ก็คือเทเลอร์นั่นเอง และหลังจากที่เราถามเขาแล้ว เขาก็จะบอกสถานที่อยู่ ซึ่งสถานที่นี้ชื่อจะผิดกับสิ่งที่มีอยู่ใน map นะครับ โดยเขาก็จะหลงๆลืมๆ จะจำเป็น Sinking Cove ซึ่งชื่อที่คล้ายกันที่สุดก็คือ The Sunken Cove นั่นเอง แต่ก่อนหน้านั้นให้เราเดินทางไปที่ Cannon Cove ก่อนนะครับ เพื่อไปตามหาโครงกระดูกของเกรมอโลนั่นเอง หลังจากที่เราเดินมาถึงเกาะ Cannon Cove แล้ว ให้เราพยายามมองหาหัวกะโหลกกัปตันกริปเปอร์ซึ่งจะอยู่ภายในรอบๆเกาะนะครับ ให้เราลองเดินตามหาเรื่อยๆดู ซึ่งการเกิดแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันครับ จะเป็นการสุ่มเกิดในสถานที่ของกัปตันนี้ หลังจากที่เราเจอแล้ว ให้เราทำการกำจัด หลังจากที่เรากำจัดได้แล้ว เราก็จะได้หนังสือหรือบันทึกเพิ่มเติมมาอีก 2 หน้านะครับ ซึ่งบันทึกนี้แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันครับ ซึ่งรูปแบบของมันจะมีอยู่ทั้งหมด 6 รูปแบบนะครับ ซึ่งรูปแบบที่ผมได้นี้จะเป็นรูปแบบที่ 1 นะครับ โดยสัญลักษณ์เราจะต้องดูในอีกหน้าก่อนหน้านั้นที่เราเปิดนะครับ ซึ่งผมจะแปลได้ดังนี้ครับ และเราก็ทำตามที่หนังสือนั้นบอกไว้นะครับ หรือถ้าใครได้ quest เดียวกับผม ก็สามารถทำตามผมได้เลยครับ แล้วก็อีกทั้งยังมีรูปแบบที่ 2 ถึงรูปแบบที่ 6 นะครับ ก็ทุกคนสามารถดูได้ตามรูปที่ผมได้แนบเอาไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเดินทางไปที่ The Sunken Cove เหมือนเดิมครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงแล้วให้พยายามมองหากลุ่มของโครงกระดูก เราก็จะเจอกับกัปตันชอ ให้เราทำการกำจัดเขานะครับ และเราก็จะได้บันทึกมาทั้งหมด 2 หน้านะครับ โดยรูปแบบก็จะมีทั้งหมด 6 รูปแบบนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบที่ผมได้นะฮะ และซึ่งผมก็จะแปลได้คร่าวๆประมาณนี้ครับ หรือถ้าใครได้รูปแบบแบบผมก็สามารถทำตามในคลิปได้เลยครับ และนอกจากนี้ยังมีรูปแบบอื่นๆที่ผม ได้แนบรูปภาพเอาไว้ ทุกคนสามารถดูเพิ่มเติมได้ ในคลิปได้เลยครับผม และต่อมาหลังจากที่เราได้อัญมณีทั้งสองอย่างแล้ว ให้เราดูที่หน้าหนังสือทางด้านซ้ายของสัญลักษณ์ ทางด้านล่างจะเห็นประโยคข้างล่างที่ขึ้นต้นด้วยว่าตัว H นะครับ นั่นก็คือสถานที่อยู่ของเกาะที่อยู่ในแมปนะครับ ซึ่งหน้าแรกจะเป็นตัว H และต่อไปจะเป็นเลข 6 นะครับ ซึ่งรวมๆกันได้แล้วก็จะเป็น H6 สถานที่อยู่ก็คือโลนโคฟนั่นเอง ให้เราเดินทางไปที่นั่น หลังจากที่เราเดินทางไปแล้ว ให้พยายาม หาแท่นรูปที่มีหัวกะโหลกอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งเป็นแท่นที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นมาแล้ว แล้วก็สงสัยว่ามันคือแท่นอะไร ซึ่งคำตอบได้มีแล้วนะครับ ก็คือแท่นนี้จะเอาไว้สำหรับทำ quest ใน Tall Tales ที่ 8 นั่นเอง เป็นแท่นที่ใช้ไว้สำหรับเรียกบอสนะฮะ หรือบอสเกรมอโลนั่นเองที่เราตามหา จากที่เรานำ artifact วางไว้บนแท่นแล้ว ให้เราทำการกำจัดเขาเพื่อเราจะได้อัญมณีของชาวเบเกอร์มา โดยการกำจัดเขาเนี่ยจะมีหลายรูปแบบมากเลยครับ ถ้าเราไม่สามารถไปฟันเขาได้อย่างตัวๆ ให้พยายามหาถัง TNT เนี่ยมาระเบิดเขา แล้วก็ทำการ ฟันรู้สึกก็จะง่ายขึ้นครับ หลังจากที่เราได้อัญมณีชาวเบเกอร์แล้ว ให้เราเดินทางกลับไปที่ดักกาทูน Outpost และมอบมันให้กับแซนดราที่อยู่ใน Outpost นั่นเองครับ
Is it true? Did you really destroy Greymarrow?
เสร็จ แล้วก็เป็นการจบ
You'll find her at Morrow's Peak.
ภารกิจ
Good luck.
ของ Revenant of the Morning Star การสำเร็จครั้งแรกเราก็จะได้ skin เรือสีแดงดำก็คือเป็น skin เรือของ Morning Star Hill Award นะครับ โดยนี้จะเป็นของรางวัลที่เราได้ในตอนแรกเลย การที่เราจะทำ quest ให้ 100% เนี่ย เราจะต้องทำการเก็บหนังสือทั้งหมด 5 เล่ม และเล่น quest ทั้งหมด 5 รอบ โดยหนังสือเล่มแรกจะอยู่ที่ Browder K นะครับ โดยหนังสือสถานที่นั้นจะอยู่ในทางทิศ SW และเดินทางที่ทิศ W ซึ่งจะเป็นกล่องลังแล้วก็มีหนังสือพิงอยู่นะครับ และหนังสือเล่มที่ 2 Century Outpost ตรงนี้หนังสือนั้นจะอยู่ ภายในบาร์นะครับ หลังจากที่เราเดินเข้าบาร์ไปแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็พยายามมองหาลังนะครับ ซึ่งหนังสือนั้นจะถูกซ่อนอยู่หลังลังนั่นเอง หนังสือเล่มที่ 3 Cannon Cove ตรงนี้ให้เราพยายามเดินแล้วก็หาหินที่สูงที่สุด ซึ่งหินนั้นจะอยู่ในทางทิศ N นะครับ ให้เรามองไปทางทิศที่ผมมองและหันหลังกลับมา เราก็จะเจอกับ หนังสือเล่มที่ 3 แล้วนั่นเอง ต่อไปหนังสือเล่มที่ 4 The Sunken Cove ซึ่งหนังสือเล่มนี้จะอยู่ในเกาะเล็กๆที่อยู่ทางด้านทิศ NE นะครับ ให้เราสังเกตตะเกียงแล้วก็กล่องลังนะครับ ซึ่งหนังสือนั้นจะอยู่ในทางทิศ NE ของเกาะนั่นเอง และหนังสือเล่มที่ 5 Brother Ark เป็นหนังสือนั้นจะอยู่ชั้นบนของเกาะนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับปืนใหญ่และหันหลังกลับมาก็จะเจอกับหนังสือที่วางอยู่บนถังลังนั่นเอง หลังจากนั้นให้เราทำการเคลียร์ quest ให้ทั้งหมด 5 รอบนะครับ โดยแต่ละรอบก็สามารถใช้ถัง TNT ระเบิดบอสภายในทีเดียว โดยใช้ถัง TNT ทั้ง 5 ถังระเบิดบอสภายในทีเดียวนะครับ ก็จะสามารถเคลียร์ได้อย่างรวดเร็ว หรือจะสามารถหาเพื่อนมาช่วยในการเคลียร์ quest นี้ก็ได้ครับ
ทำไม่ได้ฉมวก เออแล้วเอาไปทำอะไร ขาย
หลังจากที่เราได้อัญมณีแล้ว เราทำการ ส่งอัญมณี เหมือนรอบแรกที่เราทำเลยนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์ได้ทั้งหมดแล้ว เราก็จะปลดล็อก quest 100% แล้วก็ หัวเรือ ของ Morning Star นะครับ เป็นไงบ้างครับกับคลิป Revenant of the Morning Star ซึ่งคลิปนี้จะมีความยากในการสู้กับบอสในระดับหนึ่งนะครับ ก็ผมแนะนำให้พยายามหาตัวช่วยหรือใช้ปืนใหญ่ของเรือเนี่ยช่วยในการยิงนะครับ โอเคครับ ถ้าทุกคนมีคำถามสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อีกทั้งในช่องผมยังมีคลิปสอนทริคอื่นๆอีกมากมาย ก็สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปได้เลยครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งขอบคุณมากเลยนะครับที่อยู่มาด้วยกันถึง EP ที่ 8 ของ Tall Tales นี้แล้ว อีกไม่กี่ใจครับ ก็จะถึง Tall Tales ที่ 9 ก็อย่าลืมติดตามชมหรือกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาด Tall Tales สุดท้ายนะครับ ก็ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน Tall Tales หน้า วันนี้ผมต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ